Auto Insight นำเสนอรีวิวเชิงลึกของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ที่แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือออกแบบมาเพื่อตอบสนองการเดินทางทั้งในเมืองและการผจญภัย ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเครื่องยนต์ทรงพลังและเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้รุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในตลาดรถ SUV ภายนอกของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น พร้อมกระจังหน้าที่ทันสมัยไฟหน้าเลดที่เฉียบคมและดีไซน์ที่ปรับให้มีอากาศพลศาสตร์ดีขึ้น เส้นสายของตัวถังช่วยเสริมความสปอร์ตแต่ยังคงความแข็งแกร่งอันเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และความสูงใต้ท้องรถที่เหมาะสมช่วยเพิ่มสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดทำให้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน เครื่องยนต์ของรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบยังคงเป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยม ให้พละกำลังที่ดีขึ้น และระบบเกียร์ที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นขึ้น สำหรับผู้ที่ต้องการทางเลือกที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น อาจมีตัวเลือกเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่เหมาะกับการขับขี่ในเมือง ระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่และเทคโนโลยีขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ทันสมัยช่วยให้การควบคุมรถดียิ่งขึ้น ตอบโจทย์การขับขี่ทั้งทางไกลและสภาพถนนที่ท้าทาย ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้หรูหราและกว้างขวางขึ้น วัสดุพรีเมียมเบาะนั่งที่สะดวกสบายและดีไซน์ที่ทันสมัยช่วยให้การขับขี่ผ่อนคลาย ระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบกันเสียงที่ดีขึ้นช่วยให้การเดินทางเงียบขึ้น ในขณะที่แผงคอนโซลได้รับการออกแบบใหม่ให้ใช้งานได้สะดวกและล้ำสมัยมากขึ้น เบาะนั่งแถวที่ สอง และ สาม สามารถปรับพับได้ ให้พื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารและสัมภาระ ความปลอดภัยเป็นอีกจุดเด่นของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า ด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลน ระบบเตือนจุดบอด และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าประทับใจ ด้วยความแข็งแกร่งเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายไม่ว่าคุณจะใช้เดินทางในเมืองออกทริปออฟโรดหรือขับขี่เพื่อครอบครัวรุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน อย่าลืมกดติดตาม Auto Insight เพื่อรับชมรีวิวและข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใคร